เย่อาหารฟรี สั่งสั่งให้คนอื่นทำเขาก็ทำให้ผม <laughs> อาหารฟรี อาหารฟรีอาหารฟรี อ่ะ
กินไข่เจียวต้มน้ำปลาไหม
นี่เลย
อ่ะอุ้ย
ฉันอุ่นให้แล้วเมื่อกี้เลย
อะไรคือไข่เจียวต้มน้ำปลา
เมนูใหม่ของเลยาเอง
ใช่ ใช่
มันจะอร่อยเหรอมันมันไข่
มันจะเค็มๆนิดนึงเอ้ยอร่อย
ต้อง
เจียวไป
นะฉันเคย
ลอง
ต้มกับน้ำปลา
กินแล้ว ใช่ก็เอาไปทอดหนึ่งรอบใช่ไหมแล้วก็เอาไปเอาไปต้มกับน้ำปลาทีหนึ่งมันจะทำให้เข้าเนื้อหนักกว่าเดิมไงมันก็จะ
ใช่
หวานหวานเค็มๆ
ใช่
แล้วแล้ว
อร่อยอร่อย
เราไม่กินกับข้าวเหรอ
เอ่อ มันต้องกินเพียวๆให้รสชาติอย่างเต็มประสิทธิภาพก่อน
มันจะไม่เค็มเกินไปเหรอ
มันไม่เค็มมันพอดีน่ะแล้วจะกินข้าวยิ่งพอดีกว่าเดิมแต่ว่ากินน้ำเปล่าดีกว่า เชื่อเชื่อฉันสิ
จะกิน มันไปแลมไปแลมอ่ะ
อืมอย่าลืมกินน้ำเปล่านะ
มีน้ำเปล่าด้วยเหรอ
ต้องกินน้ำตามด้วยนะ
ไม่มีอ่ะ
เอ้า
เราจะไม่ได้ว่าเราใส่ไปครึ่งขวดหรือเต็มขวดอะ
เออ เดี๋ยวเราเราเรายืมห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
ไปทำอะไร
อ๋อไม่ได้นะข้างต้นไม้เลยเนี่ย
เอ้ยโอ้โห เราจะไปล้างปากอ่ะมันไปแล้วมัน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 รู้สึกแสบๆที่นี่อ่ะ
อ๋อ
<laughs> ลิ้นเปี้ยแล้วอ่ะดูดี
<laughs>
มันแสบๆที่นี่อ่ะมัน
อ่ากิน
อร่อยเอ้ยไม่อร่อยตลกอะไร
กินกินกิน กินกินผักล้างคอกินผักล้างคอ
เออน้ำ
ไม่เอาผักไม่กินผัก
อ่าน้ำน้ำ อ้าวไม่กินผักกันด้วยเด็กไม่ดีเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่มีแรงเนี่ยฉันตัวเบาผิวแน่นอนทรงนี้
เราเป็น มันคือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำชาลาเวนเดอร์อันนี้ไม่เป็นอะไรอันนี้อลิสทำให้
ใช่เลย
อ๋อถ้า
<laughs> ในระแวงเราแล้ว
เอ้ยมันแสบนี่อ่ะมันแบบ
เออ เปียกกันหมดเลย
<laughs> อ่ะกิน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 เข้าไป
เอ้ยร้อนเรียนเหรอ
หนึ่ง อ๋อไม่ได้ร้อยอย่างนะ
เอ้ย
อ่าสดชื่น
โอ้ อืมอืม
เป็นไงเป็นไงดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ย น่าจะดีขึ้นแล้วละไข่เจียวแล้วน่าไปเกิดใหม่แล้ว
เออ มันแต่เมื่อกี้รู้สึกมันดีเกินไปอ่ะ ขออีกทีสิ
อืม
อร่อยมากเลย
หมายถึงว่ามันดีเกินไปวะใส่ใส่ใส่ปูผิดสูตรไปเนี่ย
ต้องถามอลิสแต่เราไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ
อุ้มไปให้อลิสฟังอะอลิสอลิ
อืม
เธอไม่รู้เหรอคุณทำชา
สลองฟังนี่ลองฟังนี่ไหนไหนพูดสิ
น้ำของคุณอร่อยมากเลยนะ
สอนใครสอนนายอะ
อ๋อ
มันใครไม่รู้อ่ะมันใครไม่รู้
เพิ่งกินน้ำชามา
น้ำชา
ชาชาอะไรเหรอ
ชาลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์ที่อลิสเป็นคนปรุงให้
ชาชาลาเวนเดอร์เหรอ
อ่ะฮะ
ใช่
ใช่เราให้
ฉันว่าแล้วทำไมกลิ่นมันแปลก
อ๋อ
แล้วกินโอ้โห
กินล้างปาก
ๆเขา
ขนาดนั้นเลยเหรอลาเวนเดอ
ตอน ตอนแร